ทีนี้ทางด้านของการตรวจคัดกรองเชิงรุกกับแรงงานที่ทำงานในบริษัทต่างๆนะครับผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงแรงงานก็นำสามโรงพยาบาลเครือข่ายประกันสังคมลุยตรวจคัดกรองหาผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับแรงงานในสถานประกอบการจังหวัดระยอง นายสุรชัยชัยตระกูลทองผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงแรงงานนำเจ้าหน้าที่พร้อมทั้งบุคลากรทางการแพทย์จากโรงพยาบาลระยองโรงพยาบาลจุฬารัตน์ระยองและโรงพยาบาลมงกุฎระยองซึ่งก็เป็นโรงพยาบาลเครือข่ายผู้ประกันสังคมไปออกหน่วยคัดกรองหาผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แรงงานในสถานประกอบการไปบริษัทโรงงานทุนเท็กซ์เท็กซ์ไทประเทศไทยซึ่งอยู่ในสวนอุตสาหกรรมระยอง Industrial Park ตำบลมาบข่าอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองทั้งนี้นะครับจังหวัดระยองเป็นพื้นที่สีแดงเข้มกระทรวงแรงงานก็ได้ให้โรงพยาบาลเครือข่ายของประกันสังคมทั้งสามแห่งมาช่วยกันตรวจคัดกรองแรงงานในสถานประกอบการซึ่งก็เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม เริ่มคิกออฟตรวจคัดกรองให้ฟรีครับที่จังหวัดระยองเป็นจังหวัดแรกทั้งนี้เพื่อให้มั่นใจว่าโควิด สิบเก้า จะไม่ระบาดในกลุ่มแรงงานผู้ประกันตนในสถานประกอบการโดยเป้าหมายตรวจคัดกรองแรงงานครั้งนี้นะครับจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าคนและนอกจากนี้ครับก็จะมีการตรวจคัดกรองในพื้นที่เสี่ยงอีกในจังหวัดสมุทรสาครกรุงเทพนนทบุรีรวมทั้งปทุมธานีด้วยครับ